สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ
โอเคครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่เป้งจะมาพูดถึงบอลในวันที่ 29 สิงหาคม 2567 ทั้งหมด 8 คู่เหมือนเดิมนะครับเริ่มกันที่ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตอน 1:30 เซอร์เวสพบกับเชลซีครับตอน 2:00 เป็นปุสคาสอะคาเดเมียพบกับฟิออเรนติน่าและเรอัลเบติสพบกับคริฟบาสครับในศึกลาลีกาสเปนตอนเที่ยงคืนคิโรนาพบกับโอซาซูนาและตอน 2:30 ลาสพาลมาสพบกับเรอัลมาดริดครับส่วนตอนเที่ยงคืนในศึกยูโรปาลีกครับฮาโปเอลนิโคเซียพบกับริกาสตอน 1:00 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับจากิโรเนียและเบซิกตัสพบกับลูกาโน่ครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าก็สามารถรับฟังกันได้เช่นเคยครับ เริ่มกันเลยครับที่ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตอน 1:30 เซอร์เวสพบกับเชลซีครับคู่นี้แข่งกันที่สนามสเตทเดเกนิฟครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเชลซีเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับสำหรับคู่นี้นะครับบอกเลยว่าคงไม่แคล้วเสร็จเชลซีทีมเยือนครับเพราะว่าจากแมตช์ล่าสุดที่เชลซีบุกถล่มวูฟแฮมตันมา6-2ครับทำให้พวกเขาในตอนนี้มีความมั่นใจมากๆเลยทีเดียวครับแม้ว่าเกมแรกจะเอาชนะมาก่อน2-0ครับแต่บอกเลยว่าเหล่าบรรดาแข้งที่มาเสริมทัพแล้วก็เป็นตัวสำรองนะครับบอกเลยว่าเหนือกว่าเจ้าบ้านเยอะโคตรๆเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองแล้วว่าเชลซีในวันนี้น่าจะบุกมาชนะเซอร์เวสได้แบบนิ่มๆครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นเชลซีชนะเซอร์เวสอยู่ที่2-0ไม่ก็3-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเซอร์เวสตัวแทนจากลีกสวิตเซอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับเชลซีมา0-2ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในเลกแรกนะครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากวิกตอรี่เบเนงบาแนวรุกวัย 21 ปีที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับคาดว่าในวันนี้เซอร์เวสจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีเอนโซคริเวยีออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และจะใช้ติโมเต้กอยารับจ็อบเป็น playmaker คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านเชลซีครับกุนซือวิเซนโซมาเรสกาในนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มโหดครับบุกชนะวูฟแฮมตันมา6-2ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากริสเจมและนิโคลัสแจ็กสันนะครับสองแข้งที่กอดคอกันเจ็บอยู่และอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวครับคาดว่าในวันนี้มาเรสกาจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู มาร์ก กิยู และมิคาโล มูดริก ลงผนึกกำลังกันล่าตะข่ายในแดนหน้าครับ และจะใช้มอยเซส ไคเซโดครับปักหลักคุมจังหวะในแดนกลางตามสูตรครับ มาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเซอร์เวส ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 อัตราการชนะอยู่ที่ 40%นัดล่าสุดเซอร์เวสบุกไปแพ้ให้กับเชลซีมา0-2 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้ง เกมในบ้านของเซอร์เวส 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50%ครับโดยนัดล่าสุดเซอร์เวสเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ติ้งบรากามา1-2 ในศึกยูโรปาลีกครับส่วนทางฝั่งเชลซีฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 40%โดยนัดล่าสุดเชลซีโชว์ฟอร์มโหดครับบุกไปชนะวูฟแฮมตันมา6-2 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งเสียไป 8 ครั้งครับเกมนอกบ้านของเชลซี 8 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 38% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านเชลซีบุกไปชนะวูฟแฮมตันมา6-2 อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกันนะครับในเลกแรกก็เป็นทางด้านเชลซีเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เวสมา2-0 ครับ อยู่กันที่ศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับตอนตี 2 ปุสกัสอะคาเดเมียพบกับฟิออเรนติน่าครับคู่นี้แข่งกันที่สนามเพนโชอารีนาเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งบอกเลยว่าในนัดนี้ฟิออเรนติน่าน่าจะเอาจริงเอาจังได้ครับหลังจากที่เกมแรกจบกันอย่างสนุก3-3 นะครับบอกเลยว่าในเลกแรกทั้ง2ทีมสู้กันได้อย่างสูสีนะครับบอกเลยว่าวันนี้ต้องวัดกันที่ความเฉียบคมจริงๆครับและพี่เป้งก็มองว่าทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าน่าจะมีความเฉียบคมมากกว่านะครับเพราะว่าศักยภาพของนักเตะค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางเจ้าบ้านปุสกัสอะคาเดเมียนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองว่าฟิออเรนติน่าน่าจะชนะปุสกัสอะคาเดเมียได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้มาดูกันที่เจ้าบ้านก่อนเลยครับปุสกัสอะคาเดเมียตัวแทนจากฮังการีผลงานในเลกแรกถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่าบุกไปยันเสมอฟิออเรนติน่ามาได้ก่อน3-3 ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดโซนาจีที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามแค่รายเดียวครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับโดยในวันนี้กุนซือโซฮานยักษ์จะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ 4-3-3 ครับโดยแดนกลางจะวางอูโฮนิเซล่าปั้นเกมสนับสนุน 3 ประสานในแดนหน้าอย่างจอร์จี้โคมาโรมียาคอบปลูยิชและมิคาเอลซอยซาโลลงล่าสกอร์ร่วมกันครับส่วนฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่ากุนซือราฟาเอเล่ปาลาดิโนนะครับเกมแรกก็เสมอกับปุสกัสมา3-3 ครับสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับน่าจะส่งดาบิด DKR ลงเฝ้าเสานะครับแม้ว่าเกมแรกจะโดนมาถึง 3 ลูกก็ตามครับนอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็มีผู้เล่นที่ฟิตพร้อมลงบู๊ทุกรายเลยครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-4-2-1 แนวรุกจะวางลูคัสเบลทานกับอันเดรโคปานีปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างริคาโดซอตติลลงบูในเกมนี้ครับมาดูผลงาน 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับเพราะยังไม่แพ้ใคร ชนะไป 7 เสมอ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 70%โดยนัดล่าสุดครับปุสกัสอะคาเดมี่บุกไปเสมอกับฟิออเรนติน่ามา 3-3 ทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 2 ครั้ง เสียไป 1 ครั้งครับ เกมเหย้าของปุสกัสอะคาเดมี่ 9 นัดหลัง ก็ดูดีไม่แพ้กันครับ ชนะ 7 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใคร อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 78%โดยนัดล่าสุดปุสกัสอะคาเดมี่เปิดบ้านเอาชนะ MTK ฮังการีนมา 1-0 ครับ ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับ 10 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 1 อัตราการชนะอยู่ที่ 30%โดยนัดล่าสุดฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเสมอกับ AC เวนิสมา 0-0 ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งเสียไป 7 ครั้ง เกมนอกบ้านของฟิออเรนติน่า 10 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 6 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30%ครับนัดล่าสุดนอกบ้านฟิออเรนติน่าบุกไปเสมอกับปาม่ามา 1-1 ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกันในเลกแรกครับก็เสมอกันมาด้วยสกอร์ 3-3 อย่างที่บอกไปครับ อีกหนึ่งคู่ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตอนตี 2 เรอัลเบติสพบกับคริฟบาสครับคู่นี้แข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเบเนโตเวรามาลินครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครบลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้มองว่าเจ้าบ้านเรอัลเบติสน่าจะเก็บชัยชนะไปได้แบบสบายๆนะครับเพราะว่าศักยภาพของทีมเนี่ยดูดีกว่าทางทีมเยือนเยอะเลยทีเดียวครับสังเกตได้จากเลกแรกครับก็บุกชนะมาก่อน2-0วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองไม่ยอมเสียหน้าง่ายๆอย่างแน่นอนครับประกอบกับทีมเยือนคริฟบาสฟอร์มก็แย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโดยการแพ้ถึง 4 นัดจาก 6 เกมครับวันนี้บุกมาเจอกับเรอัลเบติสที่ต้องการชัยชนะในบ้านบอกเลยว่ารอดยากอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดเอาไว้ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลเบติสเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกครับแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางทีมต่อน่าจะมีโอกาสเทรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเบติสน่าจะชนะคริฟบาสได้อยู่ที่3-0 ไม่ก็4-0ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านเรอัลเบติสไม่มีใครเจ็บหรือว่าติดโทษแบนจากเกมเลกแรกนะครับนอกจากหน้าเก่าหน้าเดิมอย่างเซดริกบากัมบูและอิสโก้ครับขณะที่แข้งใหม่อย่างริคาโดโรดิเกสและอีเก้โลซาด้านะครับก็ต้องรอรุ้นว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้หรือเปล่าครับขณะที่โรดี้อับเดซามัดอัซูลีและเอซิเคียวอาบิล่าก็น่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนคริฟบาสครับไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนในเกมเลกแรกเช่นกันครับนอกจากวโลเดเมียยาคิเมสที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นครับอีกทั้งวันนี้จะได้ตัวเยกอร์ทิเวอร์โคลิปผ่านความฟิตลงมาเป็นตัวสำรองครับจึงมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงที่เหลือคาดว่าจะจัดทัพชุดเดิมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยมีปรินอาดูออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้มักซิมลูมินอฟยืนกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างเริ่มกันที่เจ้าบ้านเรอัลเบติสชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 30% โดยนัดล่าสุดเรอัลเบติสบุกไปเสมอกับอาราเบสมา0-0ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสียไป 3 ครั้ง เกมเหย้าของเรอัลเบติส 7 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 43%ครับโดยนัดล่าสุดเรอัลเบติสเปิดบ้านเสมอกับคิโรนามา 1-1 ครับส่วนทางฝั่งคริฟบาสครับ 10 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 อัตราการชนะอยู่ที่ 20%ครับโดยนัดล่าสุดคริฟบาสเปิดบ้านเสมอกับอินฮิเลฟเพปรอฟมา 1-1 ครับทำเงินไปได้ 2 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 7 ครั้งครับเกมนอกบ้านของคริฟบาส 8 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 38%ครับโดยนัดล่าสุดคริฟบาสบุกไปชนะเวเลสมา 2-0 ครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันในเลกแรกก็เป็นทางเรอัลเบติสบุกชนะคริฟบาสมาก่อน 2-0 ครับ มาดูบอลในศึกลาลีกาสเปนกันบ้างครับตอนเที่ยงคืนคิโรนาพบกับโอซาซูนาที่สนามมูนิซิปัลเดบอนเตเลวีครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3นะครับพี่เป้งต้องบอกเลยว่าคิโรนาในซีซั่นนี้เนี่ยฟอร์มตกจากฤดูกาลก่อนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเก็บได้แต้มเดียวจาก2นัดที่ผ่านมาครับส่วนทางฝั่งโอซาซูนาถือว่าฟอร์มดีเลยทีเดียวครับ2นัดเก็บได้4แต้มครับบอกเลยว่าเกมนี้สูสีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำให้อยู่รองโอซาซูนาน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะครับเพราะว่าโอซาซูนากำลังมั่นใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้เรียกว่าบุกมาด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ไม่ก็ 2-2 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านคิโรนายังคงไม่สามารถใช้งานริการ์ดอาเตโรกองกลางตัวหลักกับจัสตินกาเซียนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บและยังไม่หายดีครับส่วนนอกนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่3ประสานในแดนหน้าก็จะวางไบรอันกิลอาเบลรุยส์และคริสเตียนปอตูลงล่าสกอร์ร่วมกันครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานกิเก้บาคาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าแค่รายเดียวนะครับส่วนนอกนั้นก็เตรียมลุยด้วยขุมกำลังชุดเดิมลงประสานงานกันตามระบบ 4-3-3 ครับพร้อมกับวางลูคัสตอเร่บัญชาเกมตรงกลางขณะที่ไบรอันซาราโกซาอันเตบูดิเมียและรูเบนกาเซียจะล่าสกอร์ร่วมกันอยู่ในแดนหน้าครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้กันบ้างครับเจ้าบ้านคิโรนา2นัดยังไม่ชนะใครเสมอ1แพ้1ประตูได้เสียทำได้1เสียไป4มี1แต้มอยู่อันดับ18ของตารางส่วนทางด้านโอซาซูน่า2นัดชนะ1เสมอ1และยังไม่แพ้ใครครับทำได้2ประตูเสียไป1ประตูมี4แต้มอยู่อันดับ7ของตาราง win rate อยู่ที่ 50% ฟอร์ม10นัดหลังสุดของคิโรนาชนะ2เสมอ4แพ้4อัตราการชนะอยู่ที่ 20% ครับโดยนัดล่าสุดคิโรนาบุกไปแพ้ให้กับแอตมาดริดมา0-3ครับทำเงินไปได้2ครั้งขึ้นทุน1ครั้งและเสียไป7ครั้งเกมเหย้าของคิโรนา7นัดหลังสุดถือว่าดูดีครับชนะไป5แพ้2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 71% โดยนัดล่าสุดในบ้านคิโรนาเปิดบ้านแพ้ให้กับตูลูสมา0-4ครับส่วนทางฝั่งโอซาซูน่าฟอร์ม10นัดหลังสุดดูดีนะครับเพราะว่าแพ้น้อยเสียเหลือเกินชนะ3เสมอ5และแพ้2ครับอัตราการชนะอยู่ที่ 50%นัดล่าสุดโอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กามา1-0ทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสียไป 5 ครั้งครับเกมเยือนของโอซาซูน่า 9 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านนะครับอยู่ที่ 33% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านโอซาซูน่าบุกไปแพ้ให้กับบิลเบามา1-2 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดหลังสุดคิโรนาชนะไป 4 นัดโอซาซูน่าชนะ 3 นัดและเสมอกัน 3 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันครับเป็นทางด้านคิโรนาเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่ามา2-0 ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจรับทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาได้เลยคู่ของเซเวสพบกับเชลซีตอน 1:30 นะครับเพื่อนคนไหนทายผลบอลถูกครับแคปหน้าจอส่งรูปมายืนยันตัวตนเพื่อรับทุนในกลุ่มไลน์9เป้งได้เลยครับยังอยู่กันที่ศึกลาลีกาสเปนนะครับคู่นี้แข่งกันตอน 2:30 ลาสพามาสพบกับเรอัลมาดริดนะครับคู่นี้แข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเดแกนคานาเรียครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกสำหรับคู่นี้พี่เป้งบอกเลยครับว่าคงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับทีมเยือนเพราะว่าเรอัลมาดริดนะครับฟอร์มโดยรวมยังคงแข็งแกร่งหลังจากเก็บได้ 4 แต้มจาก 2 นัดแรกครับแต่มีคำถามเรื่องเกมนอกบ้านของเรอัลมาดริดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทำได้แค่เสมอกับมายอร์กาในนัดแรกครับแต่ทว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเรียกความมั่นใจกลับมาได้เร็วพอสมควรครับเพราะว่านัดล่าสุดก็สามารถถล่มบายาโดลิดมาได้3-0ครับเชื่อว่าแมตช์นี้น่าจะมีอะไรดีขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับเป็นแชมป์เก่าไม่ยอมแพ้ใครนอกบ้านอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับผลงานที่เจอกันของทั้ง2ทีมครับบอกเลยว่าเรอัลมาดริดกินขาดครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดแล้วครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าเรอัลมาดริดน่าจะบุกชนะลาสพามาสได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-1 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้เจ้าบ้านลาสพามาสจะไม่สามารถใช้งานอัดนานยานาไซและเปคิโยนะครับที่กอดคอเจ็บอย่างต่อเนื่องและน่าจะกลับมาอีกทีช่วงต้นเดือนหน้าเลยทีเดียวครับรวมถึงต้องรอเช็คฟิตฟาบิโอกอนซาเลสอีก1รายครับที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานในแดนหน้าก็จะวางมาร์ควินปาร์ค อาเบโตมาเรโรและโอลิเวียแม็กเบอร์นีลงล่าสกอร์ร่วมกันครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับก็เหลือแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมไม่ว่าจะเป็นดาบิดอาราบารวมไปถึงเอดูอาโดคามาวิงกานะครับก็ต้องพักยาวแบบไม่มีกำหนดเลยครับแต่ว่าวันนี้จะได้แฟลองแมนดี้แบ็กซ้ายตัวหลักพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งครับขณะที่จูดเบลลิงแฮมจะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังจากเบรกทีมชาตินะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-3-3 ครับโดยที่ 3 ประสานในหน้าก็จะวางบราฮิม ดิอาส คิเลียน เอ็มบัปเป้และเวนิซิอุส จูเนียร์ลาสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับมาดูผลงานที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมในฤดูกาลนี้กันบ้างครับเจ้าบ้านลาสพามาส2นัดยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 แพ้ 1 ประตูได้เสียทำได้ 3 เสียไป 4 มี 1 แต้ม อยู่อันดับ 15 ของตารางครับ ส่วนทางด้านเรอัลมาดริด 2 นัดยังไม่แพ้ใครชนะ 1 เสมอ 1 ประตูได้เสียทำได้ 4 เสียไป 1 มี 4 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตาราง win rate อยู่ที่ 50% ครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านลาสพาลมัสชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 20%นัดล่าสุดลาสพาลมัสบุกไปแพ้ให้กับเลกาเนสมา1-2 ครับทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 6 ครั้งครับ เกมในบ้านของลาสพาลมัส 10 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 20%โดยนัดล่าสุดในบ้านลาสพาลมัสเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่ามา2-2 ครับส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิดมา3-0 ทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้งครับเกมเยือนของเรอัลมาดริด 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านครับเรอัลมาดริดบุกไปเสมอกับมายอร์กามา1-1 ผลงานที่ทั้ง 2 ทีมเคยพบกัน 8 นัดหลังครับบอกเลยว่าเรอัลมาดริดกินขาดจริงๆครับชนะไปถึง 6 นัดเสมอกัน 2 นัดนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นทางด้านเรอัลมาดริดบุกชนะลาสพาลมัสมา2-1 ครับเพื่อนๆมาดูบอลในศึกยูโรปาลีกกันบ้างครับตอนเที่ยงคืนอาโปเอลนิโคเซียพบกับริกัสที่สนาม Neo GSP Stadium ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านอาโปเอลนิโคเซียเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าอาโปเอลนิโคเซียเนี่ยน่าจะทำได้ในบ้านของตัวเองครับถึงแม้ว่าในนัดแรกจะแพ้ริกัสมาก่อน1-2 ก็ตามครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะเรียกความมั่นใจของทีมกลับมาได้เยอะพอสมควรครับเพราะว่าสนามที่คุ้นเคยและเสียงเชียร์ของแฟนบอลครับคาดว่าอาโปเอลนิโคเซียน่าจะสู้สุดกำลังเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านอาโปเอลนิโคเซียเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกครับพี่เป้งมองว่า 1 ลูกน่าจะมีในเวลาอยู่แล้วครับต้องรอว่าลูก 2 จะมาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมแล้วมองว่าอาโปเอลนิโคเซียน่าจะชนะริกัสได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านอาโปเอลนิโคเซียไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นมาควินยอสอนาติซิออสโตนิสและยูเซฟเอลอาราบีครับก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับส่วนฝั่งริกัสครับสภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นอิสมาเอลดิโอมันเดเซดริกคาวดิโอและสเตฟานปานิชก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาโปเอลนิโคเซียเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 6 นัดและแพ้ 2 นัดครับอัตราการชนะอยู่ที่ 20% โดยนัดล่าสุดอาโปเอลนิโคเซียบุกไปแพ้ให้กับริกัสฟุตบอลาสโกลามา1-2 ครับ ทำเงินไปได้ 1 ครั้ง ขึ้นทุน 3 ครั้ง เสียไป 6 ครั้งครับ เกมเหย้าของอาโบเอลนิโคเซีย 8 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 38%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอาโบเอลนิโคเซีย เปิดบ้านเสมอกับสโลวานบราติสลาวามา0-0 ครับส่วนทางฝั่งริกาสฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 70%โดยนัดล่าสุดริกาสบุกไปเสมอกับริกา FC มา0-0 ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 2 ครั้ง เสีย 2 ครั้งครับเกมเยือนของริกาส 9 นัดหลังสุดถือว่าดูดีครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 78%โดยนัดล่าสุดนอกบ้านริกาสบุกไปเสมอกับริกา FC มา0-0 ครับผลงานในเลกแรกของทั้ง 2 ทีมครับเป็นทางริกาสเปิดบ้านชนะอัลเบเอลนิโคเซียมาได้ก่อน2-1 ครับ ในศึกยูโรปาลีกตอนตีหนึ่งครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับจาเกียโรเนียที่สนามโจฮันคราฟอารีนาครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูก แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งบอกเลยว่าเจ้าบ้านอย่างอาแจ็กซ์นะครับน่าจะชนะแบบใสๆครับเพราะว่าจากิโรเนียเป็นรองทั้งชื่อชั้นและก็ขุมกำลังครับผลงานในเลกแรกก็ถือว่าสู้แบบสุดๆแล้วละครับสกอร์ที่ออกมาเป็นทางด้านอาแจ็กซ์ชนะจาเกียโรเนียอยู่ที่4-1นะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองอาแจ็กซ์น่าจะเล่นเอาใจแฟนบอลสักหน่อยครับเรทราคาเปิดออกมาแบบนี้แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่ออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับคิดว่าน่าจะชนะขาดแบบใสๆเลยครับสกอร์ที่ออกมาอาแจ็กซ์น่าจะชนะจาเกียโรเนียได้อยู่ที่ 3-0 ไม่ก็ 4-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบแบ่งกลุ่มแทบจะ 100% แล้วครับหลังจากที่บุกชนะทีมเยือนมาก่อน4-1 ครับวันนี้น่าจะมีการ rotation นักเตะอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นดานิเอเล่ รูกานีบรังโกฟานเดนบูเมนไบรอัน บรอบบี้และเบทรานตราโอเล่ก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนจากเกียวโรเนียครับผู้มาเยือนจากโปแลนด์นัดแรกก็แพ้มาก่อน1-4ครับทำให้ทริปเยือนคราวนี้อาจจะปล่อยจอยไปเลยก็ว่าได้ครับแต่ยังไงก็ตามความพร้อมในวันนี้ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักก็ยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นเฮซุส อิมัสและอาฟิมิโก ปูลูลูก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับมาส่องฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมครับ10นัดชนะไป8แพ้2อัตราการชนะอยู่ที่ 80% โดยนัดล่าสุดอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมบุกไปชนะจากเกียวโลเนียมา4-1ครับทำเงินไปได้6ครั้งเสียไป4ครั้งเกมเหย้าของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม10นัดหลังสุดชนะ7เสมอ1แพ้2อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% โดยนัดล่าสุดในบ้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านแพ้ให้กับพานาทิไนกอสมา0-1ในศึกยูโรปาลีกครับส่วนทางด้านทีมเยือนจากเกียวโรเนียครับ10นัดหลังสุดชนะ5แพ้5อัตราการชนะอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดจากกิโรเนียบุกไปแพ้ให้กับ JKS โคตาวิเซ่มา1-3ครับทำเงินไปได้3ครั้งขึ้นทุน1ครั้งและเสียไป6ครั้งครับ เกมเยือนของจากเกียวโรเนีย 8 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 38% โดยนัดล่าสุดนอกบ้านจากเกียวโรเนียบุกไปแพ้ให้กับ JKS คาตูวิเซ่มา1-3 อย่างที่บอกไปครับ ผลงานในเลกแรกนะครับก็เป็นทางด้าน Ajax อัมสเตอร์ดัมนะครับบุกชนะจากเกียวโรเนียได้ก่อน 4-1 ครับ บอลในศึกยูโรปาลีกอีก1คู่ครับตอนตี 1เบซิกตัสพบกับลูกาโน่ที่สนามโวดาโฟนอารีนาเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งให้ในแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าเบซิกตัสในบ้านน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะว่าเลกแรกเบซิกตัสเนี่ยขึ้นนำก่อนถึง3-1นะครับแล้วก็โดนลูกาโน่ไล่ตีเสมอเป็น3-3ครับบอกเลยว่าในวันนี้เบซิกตัสน่าจะแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองนะครับแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองบอกเลยว่ากลุ่มความได้เปรียบเยอะมากๆเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งครับแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อเบซิกตัสน่าจะมีโอกาสไปรับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาเบซิกตัสน่าจะชนะลูกาโน่ได้อยู่ที่ 3-1 ไม่ก็ 4-2 ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้เจ้าบ้านเบซิกตัสกุนซือโจฟานี่ฟานบรองฮอสครับเกมแรกบุกไปเสมอกับลูกาโน่มาก่อน3-3ส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างเอมเรชานเตซี่และอาดาคิลิชนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับขณะในรายของอเล็กซ์ ออกเลตเชมเบอร์เลนดานิเอล อามาเตและโอกุสยานอักกุลนะครับต่างก็ไม่ได้มีชื่ออยู่ในชุดลุยยูโรป้าของทีมครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางราฟา กัสสันเฟอร์นันเดสและมิลอตราชิก้าคอยสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังชิโร่ อิมบูเมเล่ลงลาสกอร์ในวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนลูกาโน่ครับกุนซือมักเตียวโครซี่ตอตติครับผลงานในเลกแรกทำได้ดีเพราะว่าสามารถไล่ตีเสมอเบซิกตัสมาได้3-3ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีข่าวดีครับเพราะว่าจะได้อัลเบนฮาไดรีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งขณะที่ตัวเจ็บก็ไม่ได้มีรายงานเข้ามาครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-3-3 แดนกลางจะวางอูรันบิสลิมีปั้นเกมสนับสนุน3ประสานในแดนหน้าอย่างเรนาโตสเตเฟนอิกนาซิโอ อาลิเซดาและเชคลิมบลาดีลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเบซิกตัส 10 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 60% โดยนัดล่าสุดเบซิกตัสบุกไปเสมอกับลูกาโน่มา3-3ครับทำเงินไปได้ 4 ครั้งเสียไป 3 ครั้งครับเกมเหย้าของเบซิกตัส 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 70% โดยนัดล่าสุดเบซิกตัสเปิดบ้านเอาชนะอัตตัญญาสปอร์มา 4-2 ครับส่วนทางด้านลูกาโน่ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% โดยนัดล่าสุดลูกาโน่เปิดบ้านเสมอกับเบซิกตัสมา3-3อย่างที่บอกไปนะครับการทำเงินเข้าวินไป7ครั้งเสียไป3ครั้งครับเกมเยือนของลูกาโน่9นัดหลังชนะ5เสมอ1แพ้3อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 56% โดยนัดล่าสุดลูกาโน่บุกไปชนะเบรอมาถึง7-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมพบกันอย่างที่บอกไปนะครับในเลกแรกก็เสมอกันมาด้วยสกอร์3-3ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับคอมเมนต์ทายผลบอลล่างคลิปนี้เข้ามาได้เลยครับคู่ของเซอร์เวสพบกับเชลซีครับเพื่อนคนไหนทายผลบอลถูกก็แคปหน้าจอมายืนยันตัวตนเพื่อรับทุนในกลุ่มไลน์9เป้งได้เลยครับมาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับบอลในวันที่ 29 สิงหาคม 2567 ทั้งหมด 8 คู่ครับคู่แรกพี่เป้งให้เชลซีต่อ 1 ลูกคู่ที่ 2 ให้ฟิออเรนติน่าต่อ 1 ลูกคู่ที่ 3 ให้เรอัลเบติสต่อ 2 ลูกคู่ที่ 4 ให้รองโอซาซูน่าที่ครึ่งควบลูกคู่ที่ 5 ให้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งคู่ที่ 6 ให้ฮาโปเอลนิโคเซียต่อ 1 ลูกคู่ที่ 7 ให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมต่อ 2 ลูกและคู่ที่ 8 ให้เบซิกตัสต่อลูกควบลูกครึ่งครับเพื่อนๆคนไหนอยากมีบินบวกบินทองบินเขียวนะครับแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์แอด9เป้งครับพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษหรือว่าใครสะดวกแอดแบบ QR code ครับก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยณตอนนี้ครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์ในการคัดทีเด็ดแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปแจกเอาไว้ให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้เป็นแนวทางแบบฟรีๆทุกวันเลยครับเพราะฉะนั้นมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆส่วนในวันนี้ครับคลิปนี้ก็คงจะหมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เป้งในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับและสุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเชียร์บอลอย่างสนุกและก็มีความสุขกับฟุตบอลครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ